การขับเคลื่อนเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ขยายโอกาส และส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทั้งหมด เจ็ด ด้าน สิบหก ตัวชี้วัด ด้านที่ หนึ่ง ด้านการลดรายจ่าย ด้านที่ สอง ด้านการเพิ่มรายได้ สาม ด้านการประหยัด สี่ ด้านการเรียนรู้ ห้า ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน หก ด้านการเอื้ออารีต่อกัน เจ็ด ด้านการดูแลสุขภาพ โดยอำเภอพังโคน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น สิบสี่ หมู่บ้าน ในพื้นที่ ห้า ตำบล อำเภอพังโคนได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างอำเภอพังโคนกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาในเขตพื้นที่อำเภอพังโคน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ขยายโอกาส และส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการลดรายจ่าย ครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์เพื่อการบริโภค ครัวเรือนปลอดอบายมุข และครัวเรือนลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ ด้านที่ สอง การเพิ่มรายได้ ครัวเรือนมีอาชีพเสริม ครัวเรือนใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และชุมชนมีการยกระดับรายได้อาชีพเดิม โดยอำเภอพังโคน หมู่บ้านที่เป็นกลุ่มเป้าหมายทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน ครัวเรือนมีอาชีพอื่นนอกจากอาชีพหลัก โดยคนในชุมชนมีการเรียนรู้ปรับปรุงและพัฒนาการประกอบอาชีพร่วมกัน เช่น กลุ่มทอเสื่อกก บ้านโคกสามัคคี กลุ่มอาชีพเย็บผ้าบ้านโนนขมิ้นหมู่สี่ โดยมีการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอพังโคน ด้านที่ สาม ด้านการประหยัด ครัวเรือนมีการออมทรัพย์ และชุมชนมีกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มเป้าหมายของอำเภอพังโคน มีการดำเนินการของกลุ่มกองทุนในการออมเงิน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้าน กทบ และกลุ่มอาชีพต่างๆ ยกตัวอย่างบ้านดอนตาลหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพังโคน มีการดำเนินการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ที่จัดตั้งมาเป็นเวลานานและประสบความสำเร็จ และบ้านโนนสูงหมู่ที่ สี่ ตำบลพังโคน มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านที่ สี่ ด้านการเรียนรู้ ชุมชนมีการสืบทอดและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น คนในชุมชนมีการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน กลุ่มเป้าหมายของอำเภอพังโคน เช่น บ้านอุ่มเม่า กลุ่มไทโย้ย ตำบลไฮหย่อง มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการย้อมผ้า ทอผ้า จักสาน และคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ตามหลักการสามห่วงสองเงื่อนไข เช่น การปลูกผักไว้บริโภค การใช้ถังขยะเปียกเพื่อลดการทิ้งเศษอาหารและลดโลกร้อน อีกทั้งอำเภอพังโคนยังมีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนจำนวน เจ็ดสิบสาม แปลง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม ให้ความรู้แก่คนในชุมชนและผู้ที่มีความสนใจ ด้านที่ ห้า ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน กลุ่มเป้าหมายของอำเภอพังโคนทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน ชุมชนใช้วัตถุดิบอย่างยั่งยืนในการประกอบอาชีพ ชุมชนมีการปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ตามโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน และบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือน และจัดเก็บขยะมูลฝอยที่ถูกสุขลักษณะ ด้านที่ หก ด้านการเอื้ออารีต่อกัน กลุ่มเป้าหมายของอำเภอพังโคนทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน ชุมชนมีการดูแลช่วยเหลือคนจน คนด้อยโอกาส และคนประสบภัย เช่น การบริจาคเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดเชียงราย และการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชน เป็นชุมชนรู้รักสามัคคี มีความปรองดอง และไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งในชุมชน ด้านที่ เจ็ด ด้านการดูแลสุขภาพ กลุ่มเป้าหมายของอำเภอพังโคน มีการเฝ้าดูแลสุขภาพ และกิจกรรมการออกกำลังกาย เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์